ฐานานุศักดิ์คือฐานะตามศักดิ์หรืออำนาจทางสังคมนะคะ ฐานานุศักดิ์ที่ไม่เท่าเทียมของวังหลวงทำให้ลักษณะทางสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และจิตรกรรมของวังหน้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และกลายเป็นต้นแบบในการสร้างวังหน้าต่อๆมาค่ะ
ในขณะที่วังหลวงนิยมใช้กระเบื้องทำด้วยดีบุก หรือกระเบื้องเคลือบสีตัดกันหลายสี แต่กลับกันอาคารสถาปัตยกรรมวังหน้าไม่มีอาคารทรงปราสาทเลย แต่ทำเป็นหลังคาจั่ว ไม่มีมุกลดหรือลดมุกด้านหน้า และด้านหลังเพียงสองชั้น มุงด้วยกระเบื้องดินเผาไม่เคลือบสี ที่หน้าบันของวังหลวงนิยมแกะสลักรูปพระนารายณ์ทรงครุฑ แสดงออกว่าเป็นที่ประทับของพระเจ้า ลักษณะหน้าบันของอาคารในวังหน้าส่วนใหญ่เป็นไม้แกะสลักรูปเทวดา ช่อฟ้าคือส่วนหนึ่งของเครื่องลำยอง วังหลวงจะทำช่อฟ้าแบบปากครุฑ มีจะงอยงุ้มลง ในขณะที่วังหน้าจะทำช่อฟ้าแบบปากปลา จะมีจะงอยปากแหลมขึ้น
ตัวลำยอง คือส่วนหนึ่งของเครื่องลำยอง เป็นไม้ปิดปลายระแนงที่เหมือนลำตัวพญานาค จะทำเป็นตัวตรง ขณะที่วังหลวงจะทำตัวลำยองแบบโค้ง และหยักไปมาเหมือนพญานาคกำลังเลื้อย เรียกว่านาคสะดุ้ง หางหงส์ คือส่วนหนึ่งของเครื่องลำยอง อยู่ตรงส่วนปลาย ทำเป็นนาคเบือนคล้ายเศียรนาคสามเศียร เอี้ยวมาทางหน้าจั่ว คันทวย ทำหน้าที่ค้ำยันชายคาระเบียง หรือหลังคา จะทำเฉพาะลายนาคเท่านั้น